ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่ The Master Coach Academy ยี่สิบสี่ ข้อคำพูดเชิงบวกตั้งรหัสรับความสำเร็จในชีวิต ชีวิตทุกชีวิตมีประตูลับที่รอการเปิด และกุญแจของประตูนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ใดไกล มันถูกฝังอยู่ในภาษาในถ้อยคำที่เราพูดกับตัวเอง ในคลื่นสั่นสะเทือนอ่อนโยนที่แผ่วออกจากความคิดหนึ่งไปจนถึงความตั้งใจเล็กๆในใจเรา และมันสามารถเปิดการพบใหม่ให้เราได้ในทันที คำพูดคือรหัสพลังงานและทุกคำที่เอ่ยออกมาสามารถเรียกความจริงบางอย่างให้เกิดขึ้นในโลกได้เสมอ ดังนั้นคำเชิงบวกไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยงาม แต่มันคือโค้ดจักรวาลที่จูนความถี่ของชีวิตให้ตรงกับความมั่งคั่งร่ำรวยและความสมบูรณ์และเส้นทางที่สูงส่งที่สุดของวิญญาณเรา และนี่ ยี่สิบสี่ ข้อรหัสลับความสำเร็จที่หากคุณตั้งไว้ในใจทุกเช้าทุกคืน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนทั้งสนามพลังและทั้งความเป็นไปได้ทั้งโชคชะตา หนึ่ง ฉันพร้อมรับสิ่งดีที่กำลังจะมาถึง นี่คือการเปิดประตูให้จักรวาลยอมให้ความสมอุดมสมบูรณ์เดินเข้ามาหาโดยไม่ปฏิเสธตัวเองอีกต่อไป สอง วันนี้ฉันเป็นผู้สร้างไม่ใช่ผู้รอคอย เมื่อคุณประกาศเช่นนี้ชีวิตทั้งระบบจะเปลี่ยนจากโหมดรอปาฏิหาริย์เป็นผู้ทำปาฏิหาริย์ด้วยสองมือของตัวเอง สาม ฉันมีคุณค่าเกินกว่าที่โลกเคยบอกกับฉัน ถ้อยคำนี้ปลดล็อกความเชื่อจำกัด และทำให้ตัวตนแท้จริงได้หายใจในที่สุด สี่ ทุกย่างก้าวของฉันคือเส้นทางที่ใช่ คือการยอมรับทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต เป็นการให้เกียรติวิญญาณตนเองที่กำลังเรียนรู้ ห้า ฉันดึงดูดโอกาสที่สอดคล้องกับพลังแท้จริงของฉัน เมื่อความถี่ตรงกันคนโอกาสและเส้นทางจะพุ่งเข้ามาราวกับรู้เวลาและจังหวะที่สมบูรณ์แบบ หก ฉันเลือกความสงบและความสงบก็เลือกฉัน นี่คือรหัสของปัญญาสนามพลังที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์คือความสงบ เพราะจากที่นั่นทุกคำตอบเกิดขึ้นกำเนิดขึ้น เจ็ด ฉันยืนอยู่บนพลังงานของความรักไม่ใช่ความกลัว เมื่อรักเป็นฐานการตัดสินใจทุกอย่างจะสูงกว่าเดิมหนึ่งระดับเสมอ แปด ฉันปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันและรับสิ่งที่คู่ควรกับฉัน นี่คือคำประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมรีเซ็ตรหัสชะตาพร้อมให้ของเก่าถูกชำระและให้ของใหม่เข้ามาแทนที่ เก้า ฉันขอบคุณตัวเองที่เดินมาถึงวันนี้ คือการเดินทางพลังงานแห่งความเมตตาให้ให้หัวใจความสำเร็จไม่เกิดไม่เคยเกิดจากการผลัก มันเกิดจากการยอมรับตัวเอง สิบ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต เมื่อคุณกล่าวเช่นนี้ สนามพลังจะขยายออกแบบก้าวกระโดดและโลกภายนอกก็จะถูกร้อยเรียงให้สมให้สมดุลตามคำนี้ สิบเอ็ด ทุกสิ่งกำลังจัดเรียงให้ฉันแม้ฉันจะไม่ยังไม่เห็นมันก็ตาม คือการประกาศความเชื่อลึกเชิงลึกทำให้จักรวาลสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สิบสอง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีงามทุกประการนี่คือประโยคที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงในระดับรากแก้ว เพราะคนที่รู้สึกว่าตนคู่ควรจะไม่ยอมรับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี งานที่ไม่ใช่ หรือเส้นทางที่ไม่ไม่ตรงกับความยิ่งใหญ่ในตนเองอีกต่อไป สิบสาม ฉันกำลังขยายกระแสแห่งสภาวะตนเองเหนือข้อจำกัดเดิมทุกประการ เมื่อถ้อยคำนี้เอ่ยออกมา พลังของการเติบโตจะเปิดทางไม่ว่าขอบเขตเดิมจะหนาเพียงใด สิบสี่ ฉันเชื่อมต่อกับปัญญาสูงสุดที่คอยนำทางฉันเสมอไม่ใช่เพียงสัญชาตญาณแต่คือสายใยระหว่างคุณกับพลังที่รู้ทุกเส้นทางก่อนคุณเดิน สิบห้า สิ่งที่เหมาะสมที่สุดกำลังมาหาฉันด้วยจังหวะอันอุดมสมบูรณ์แบบ จักรวาลไม่เชยค่ะไม่เคยช้า เพียงแต่รอให้ทุกพลังงานเรียงตรงกับคุณก่อน สิบหก ฉันปลุกความเป็นผู้นำที่แท้จริงขึ้นในตัวฉัน ผู้นำไม่ใช่ตำแหน่งแต่คือความนิ่งที่เปล่งแสงออกมาจากภายใน สิบเจ็ด ฉันเลือกเดินในเส้นทางที่สอดคล้องกับพลังงานสูงสุดของฉัน ของชีวิตฉัน ถ้าพลังสูง การเลือกย่อมสูง และเส้นทางย่อมเปลี่ยนไปเป็นระดับใหม่โดยอัตโนมัติ สิบแปด ฉันกล้าเปิดรับสิ่งยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยไม่ลดตัวตนของฉันลง นี่คือการตามหาพื้นที่ของฉันจริงๆ ไม่ใช่พื้นที่ที่ฉันเคยจำใจยืน สิบเก้า ฉันให้อภัยทุกคน และปลดปล่อยความหนักทั้งหมดออกจากชีวิตของฉัน เพราะไม่มีใครเดินขึ้นยอดเขาได้ในขณะที่ยังสะพายก้อนหินแห่งความเจ็บปวดอยู่ ยี่สิบ ฉันยอมให้โอกาสใหม่เข้ามาแม้จะยังไม่รู้คำตอบทั้งหมด ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความมั่นใจเสมอแต่มาจากยอมก้าวในวันที่ยังไม่เห็นเส้นทาง ยี่สิบเอ็ด ฉันเปิดรับเงินความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์อย่างสง่างาม ไม่ใช่ความโลภแต่มันคือความพร้อมที่จะดูแลตัวเองและโลกด้วยฐานที่มั่นคงที่สุด ยี่สิบสอง ฉันมีความกล้าพอที่จะเป็นตัวจริงของตัวเอง รหัสนี้คือการหายใจของวิญญาณ เพราะไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นบนความปลอม ยี่สิบสาม พรุ่งนี้ที่ฉันทุกสิ่งที่ฉันทำกำลังเพิ่มพูนพลังงานแห่งความรักความงอกงามและคุณค่าต่อโลก เมื่อการกระทำสอดคล้องกับการยกระดับโลกจักรวาลจึงเปิดทางให้คุณเร็วกว่าคนอื่นหลายเท่า ยี่สิบสี่ ฉันกำลังกลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเป็นตัวเองในทุกมิติของการมีอยู่ นี่คือรหัสสูงสุดที่เปลี่ยนคุณจากการเป็นผู้ตามชะตามาเป็นผู้สร้างโลกใบใหม่ด้วยการมีคุณค่าของคุณเองสรุปพลังงานเมื่อครบทั้ง ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสี่ รหัส เมื่อคุณใช้ทั้ง ยี่สิบสี่ ข้อนี้สนามพลังของคุณจะเปลี่ยนเป็นฟิลความสำเร็จแบบองค์รวมประกอบด้วยพลังการดึงดูดพลังการสร้างพลังความนิ่งพลังการนำทางพลังความมั่งคั่งพลัง ปัญญาจักรวาลครบสมบูรณ์หนึ่งวงจร ถ้าคุณเลือกพูดคำเหล่านี้ออกมาด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ มันจะไม่ใช่เพียงถ้อยคำ แต่มันจะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนใหม่ของชีวิตคุณทุกประการ คือการเขียนโค้ดชีวิต ทุกถ้อยคำคือการสั่งโปรแกรมชะตา และทุกลมหายใจที่ออกเสียงคือการปลุกสิ่งยิ่งใหญ่ที่คุณเป็นอยู่แล้ว ให้ตื่นขึ้นมาในที่สุด คุณกำลังสร้างโลกใบใหม่ด้วยคำพูดของคุณนั่นเอง ปรึกษาส่วนตัว วี วี ไอ พี ไลน์ at Master Coach Hashtag สถิตธรรมเพ็ญสุข